คุณเคยสงสัยไหมว่าเครื่องบินรบที่ได้รับฉายาว่า นักล่าประหยัดค่าดำเนินการ ของโลกนั้นคือเครื่องบินแบบไหน มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา หรือรัสเซียแต่กลับมาจากประเทศเล็กๆ ในยุโรปเหนืออย่างสวีเดนประเทศที่ไม่ได้มีอาณาจักรทางทหารขนาดใหญ่ แต่กลับมีนวัตกรรมที่ทำให้ทั่วโลกต้องจับตามอง และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ JAS 39E Gripen รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2025 เครื่องบินที่หลายคนมองว่าเป็นหนึ่งในนักสู้ทางอากาศที่สมดุลที่สุดทั้งด้านสมรรถนะ ราคาและความยืดหยุ่นในการใช้งาน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Pulse แหล่งรวมความรู้เกี่ยวกับยานยนต์และอากาศยานที่ทันสมัยที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจทุกมิติของ Saab JAS 39E Gripen หรือที่เรียกกันง่ายๆว่า Gripen E เครื่องบินขับไล่หลายบทบาทจากสวีเดนที่ถูกออกแบบมาให้ไม่เพียงแต่บินเร็วและทรงพลัง แต่ยังฉลาดประหยัดและพร้อมปรับตัวให้เข้ากับสนามรบในอนาคต นี่คือการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมล้ำสมัยและปรัชญาการสร้างเครื่องบินที่แตกต่างจากมหาอำนาจทางทหารอื่นๆ Gripen ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ทศวรรษ 1990 ในฐานะเครื่องบินรบหลายบทบาทที่มีน้ำหนักเบาและต้นทุนไม่สูงเกินไปสำหรับกองทัพสวีเดน แต่เมื่อเวลาผ่านไป Gripen ได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องและกลายเป็นนักสู้ที่สามารถยืนเคียงข้างเครื่องบินที่ใหญ่กว่าและแพงกว่าหลายรุ่นได้อย่างไม่อายใคร และในปี 2025 รุ่น JAS 39E Gripen ได้เปิดตัวพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้มันก้าวข้ามขีดจำกัดของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4 ขึ้นไปสู่เครื่องบินที่หลายคนเรียกว่า 4.5 Generation Plus สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือระบบเรดาร์แบบ AESA รุ่นใหม่ที่ติดตั้งอยู่ใน Gripen E เรดาร์ชนิดนี้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ในระยะที่ไกลขึ้น มีความแม่นยำสูงและสามารถทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับอินฟราเรดหรือ IRST ที่สามารถมองเห็นเป้าหมายจากรังสีความร้อนโดยไม่จำเป็นต้องใช้สัญญาณเรดาร์ทำให้ Gripen สามารถซ่อนตัวจากการตรวจจับของฝ่ายตรงข้ามได้ดีขึ้น ในเรื่องราคา Gripen ยังคงสร้างชื่อเสียงในฐานะ นักล่าที่คุ้มค่า เครื่องบินรบหลายรุ่นอย่าง F-35 Lightning II หรือ Eurofighter Typhoon แม้จะมีสมรรถนะสูงแต่ก็มีราคาซื้อและค่าดำเนินการที่สูงมหาศาล ในขณะที่ Gripen E นำเสนอความสมดุลระหว่างความทันสมัยและค่าใช้จ่ายที่เข้าถึงได้ ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินของ Gripen ต่ำกว่าคู่แข่งหลายเท่าทำให้หลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีการบินระดับสูงได้โดยไม่ล้มละลาย หัวใจของ Gripen E คือเครื่องยนต์ General Electric FC14G ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาจากเครื่องยนต์ที่ใช้กับ F A18 Super Hornet มันให้แรงขับมากกว่า 22,000 ปอนด์ทำให้เครื่องบินมีอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมและสามารถไต่ระดับได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังมีความสามารถ Super Cruise หรือการบินเหนือเสียงโดยไม่ต้องพึ่ง Afterburner คุณสมบัตินี้ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงและลดลายเซ็นความร้อนที่อาจถูกตรวจจับได้ง่าย Gripen จึงไม่เพียงแต่เร็วแต่ยังชาญฉลาดในการซ่อนตัวจากศัตรู ในแง่ของเชื้อเพลิงและพิสัยการบิน Gripen E ถูกออกแบบให้มีถังเชื้อเพลิงที่ใหญ่ขึ้นภายในทำให้สามารถบินได้ไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร และหากติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกสามารถขยายพิสัยได้ถึง 3,000 กิโลเมตร จุดนี้ทำให้ Gripen E ไม่ได้เหมาะสมเพียงกับการป้องกันน่านฟ้าในประเทศเท่านั้น แต่ยังสามารถทำภารกิจโจมตีเชิงลึกหรือคุ้มกันได้เหมือนเครื่องบินขนาดใหญ่ ห้องนักบินของ Gripen E ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบ Wide Area Display กว้างกว่า 19 นิ้วนักบินสามารถปรับการแสดงผลได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์แผนที่ข้อมูลภารกิจหรือระบบอาวุธทุกอย่างถูกนำมารวมในหน้าจอเดียวเพื่อลดภาระการตัดสินใจ ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ช่วยให้นักบินตอบสนองได้อย่างแม่นยำแม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน แม้ว่าเครื่องบินรบจะไม่ได้เน้นความสะดวกสบายแบบรถยนต์ แต่ซาบก็ไม่ลืมใส่ใจในรายละเอียดด้านมนุษย์ ห้องนักบินมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับนักบินเดี่ยว และได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดความเมื่อยล้าในภารกิจที่ยาวนาน ความสามารถในการขึ้นลงจากสนามบินขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งถนนหลวงยาวไม่กี่ร้อยเมตร ก็เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของ Gripen ซึ่งสืบทอดมาจากยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของสวีเดน ในด้านระบบเชื่อมต่อ Gripen E มี Data Link ที่ทันสมัยสามารถเชื่อมต่อกับโดรนดาวเทียม และหน่วยภาคพื้นดินได้แบบเรียลไทม์ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการลอยฟ้า สามารถแชร์ข้อมูลสถานการณ์การรบกับพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในสงครามยุคเครือข่าย เรื่องความปลอดภัยและการเอาตัวรอด Gripen E ติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ ทั้งการตรวจจับการรบกวนและการหลบหลีกเรดาร์ของศัตรูระบบปล่อย chaff และ flare อัตโนมัติช่วยป้องกันขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการชนและระบบช่วยนักบินกรณีหมดสติทำให้ Gripen ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังให้นักบินมั่นใจว่าพวกเขามีเครื่องมือป้องกันตัวที่ดีที่สุด สิ่งที่ทำให้ Gripen E พิเศษที่สุดคือ ปรัชญาในการออกแบบซาบไม่ได้ตั้งเป้าที่จะสร้างเครื่องบินที่แพงหรือทรงพลังที่สุด แต่สร้างเครื่องบินที่ยืดหยุ่นที่สุด ระบบซอฟต์แวร์สามารถอัปเกรดได้โดยไม่ต้องปรับโครงสร้าง ทำให้ Gripen E สามารถพัฒนาและปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ตลอดเวลา นี่คือ JAS 39E Gripen ปี 2025 เครื่องบินที่ไม่ได้เน้นแค่ความเร็วหรืออาวุธ แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบที่ชาญฉลาด คุ้มค่าและพร้อมรบในอนาคตมันพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศเล็กๆ ก็สามารถสร้างนวัตกรรมที่ท้าทายมหาอำนาจได้ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Pulse เพื่อไม่พลาดเรื่องราวล้ำๆจากโลกการบินและยานยนต์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า